ไทย Channel Channel ที่จะพาคุณท่องไปสู่โลกของสถิติ ให้คุณเข้าใจสถิติได้
สวัสดีครับ Research Article นะครับ วันนี้มาถึงตัวฉบับที่ 6 แล้วนะครับ ตัวฉบับเนี่ยมีความสำคัญกับผมมากเลยนะ เพราะว่าเป็นเรียกว่า paper ที่ตีพิมพ์ในระดับนานาชาติครั้งแรกเลยนะครับ เป็นหนึ่งในทีมผู้ร่วมเขียนนะครับ ก็ทำหน้าที่เกี่ยวกับการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ โอเค ก็เลยขอมานำเสนอเป็นคลิปในคลิปนี้เลยนะครับ โอเคครับ มาเข้าเรื่องกัน อ่ะ paper นี้มีชื่อว่าอะไร มีชื่อว่า Self-Directed Learning in HyFlex Learning นะครับ อันนี้คือชื่อที่ตั้งมาในบทความในบล็อกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูฉบับจริงกันดีกว่านะครับ นี่ โอเค จะอยู่ใน ตรงนี้เรียกว่า อ่ะ เป็น Open Education Study Journal นะครับ Journal <laughs> นะครับ ก็อันนี้เป็นแบบออนไลน์นะครับ Open Access นะ สามารถเข้ามาอ่านเข้ามาดาวน์โหลดได้เลยนะครับ อ่ะ มาดูชื่อเต็มกัน Self-Directed Learning Behavior Among Communication Arts Students in a HyFlex Learning Environment at a Government University in Thailand นะครับ ก็เป็นผู้ร่วมเขียนในทีมนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเล่าคร่าวๆดีกว่าว่า paper นี้นำเสนออะไรยังไงบ้างนะครับ ขอไปใช้เป็นตัวบล็อกในเว็บไซต์ของผมนะครับ ในการเล่าในแต่ละส่วนที่เรียกว่าดึงออกมาแล้วกันเป็นส่วนสำคัญนะครับ โอเค ก็สามารถ cite ตามนี้ได้เลยนะครับ โอเค อ่ะ สรุปคร่าวๆตรงนี้ก่อนว่าความสำคัญของบทความนี้คืออย่างที่บอกไปว่าผมเป็นส่วนหนึ่งในทีมงานนะครับ แล้วก็ทำหน้าที่วิเคราะห์ข้อมูลในบทความนี้ ซึ่งสถิติที่เกี่ยวข้องกับบทความนี้ก็คือการวิเคราะห์องค์ประกอบเชิงอันดับที่ 2 หรือ Second Order CFA เอาง่ายๆนะครับ เพื่อพิสูจน์ตัวชี้วัดของ SDL ในบริบทของ HyFlex นะครับอ่ะเรามาดูตรงนี้กัน Abstract ก่อนนะครับอ่ะสรุปไว้แบบนี้นะตัว Abstract โอเค อธิบายว่าด้านความคิดสร้างสรรค์หรือ creativity เป็นด้านที่มีค่าเฉลี่ยมากที่สุด นี่นะครับ โอเค ขอขยายหน่อยฮะและเมื่อทดสอบความแตกต่างระหว่างเพศ พบว่ามีความแตกต่างกันในด้านความรักในการเรียนรู้ หรือว่า love of learning และ สุดท้ายเนี่ยกล่าวถึงผลการวิเคราะห์องค์ประกอบเชิงยืนยัน พบว่าทั้ง 8 ด้านของ SDL เนี่ยสามารถเป็นตัวชี้วัดได้ 8 ด้านประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ ก็คือมี openness self concept initiative learning responsibility love of learning creativity positive orientation และ problem solving นะครับ ประเด็นต่อมาเรื่อง HyFlex Framework นะครับ ลองดูที่ภาพตรงนี้ก็ได้ นี่คือ Framework ของตัว HyFlex นะครับ ใหญ่ๆจะเป็นแบบนี้นะ อ่ะ ขอสรุปแบบนี้ โอเค Framework ที่เป็นบริบทของบทความนี้เนี่ย คือเรื่อง HyFlex Learning นะครับ ที่ใช้เป็นบริบทการทดสอบความเป็น SDL ของกลุ่มตัวอย่าง ก็คือนักศึกษาระดับมหาวิทยาลัย คอนเซปต์ของ HyFlex เนี่ยสรุปคร่าวๆ คือว่าเป็นการผสมผสานการเรียนแบบออนไลน์และออฟไลน์ คล้ายๆไฮบริดนั่นแหละนะครับ แต่องค์ประกอบของ HyFlex เนี่ยจะสนับสนุนให้ผู้เรียนเนี่ยเกิดการเรียนรู้ด้วยตัวเองมากขึ้น ซึ่งสอดคล้องกับบริบทของ SDL จึงใช้คอนเซปต์นี้เป็น base ในการทดสอบเรื่องของ SDL นะครับ แล้วก็ขยายความเพิ่มเติมว่า HyFlex Environment เนี่ยทางมหาวิทยาลัยได้นำมาปรับใช้อยู่ก่อนแล้วในช่วงโควิดนะครับ ดังนั้นจึงมีความเกี่ยวข้องกับการเรียนรู้ด้วยตนเองเนี่ยค่อนข้างครบถ้วนพอสมควรอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เช่นเดียวกับไอเดียของ SDL ซึ่งเป็นการทดสอบว่าผู้เรียนเนี่ยมีความตั้งใจ มีพฤติกรรมในการเรียนรู้ด้วยตนเองเนี่ยมากน้อยอย่างไรบ้างนะครับ แต่เนื่องจากบริบทในไทยยังมีการทดสอบ SDL ค่อนข้างน้อย ทีมผู้เขียนก็เลยใช้โอกาสเนี้ยในการนำ SDL เนี่ยเข้ามาทดสอบว่านักศึกษามีความพร้อมต่อการเรียนรู้ด้วยตนเองหรือไม่ ก็เลยทดสอบภายใต้บริบทของ HyFlex นะครับ ผลการทดสอบมีอะไรบ้างนะครับ เอาประเด็นที่เป็นจุดๆละกัน จุดที่มันมีผลนะครับ โอเค เอาจุดแรกก่อน เปรียบเทียบเรื่องความแตกต่างของ SDL ในแต่ละด้านระหว่างเพศนะครับ ก็จะพบว่ามีเพียงด้านเดียวนะ ก็คือด้าน Love of Learning นะครับ ซึ่งมีเรียกว่านัยสำคัญใช่ไหม p value น้อยกว่า 0.05 ก็คือมีนัยสำคัญเพียงด้านเดียว คือด้าน Love of Learning นะครับ ก็อาจจะสรุปคร่าวๆว่า ความรักในการเรียนรู้เนี่ยระหว่างผู้หญิงผู้ชายเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันในรายละเอียดเป็นยังไงเนี่ยอาจจะลองตามไปอ่านในบทความฉบับจริงได้นะครับ ประเด็นต่อมา discriminant validity of SDL ตรงเนี้ย ไอเดียของ paper เนี่ยของผลเนี่ยไม่ได้แบบเป็นจุดเด่นอะไรหรอก แต่ว่า discriminant validity เนี่ยเป็นจุดสำคัญของการทดสอบ CFA นะครับ หมายความว่าเรามีองค์ประกอบจากทดสอบเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับ การนำเสนอผล discriminant validity เป็นส่วนสำคัญที่จะพิสูจน์ว่าองค์ประกอบทุกองค์ประกอบนั้นมีความคล้ายกันอยู่ในพื้นที่เดียวกัน และมีความต่างกันจากตรงอื่นนะครับ อันนี้คือคำอธิบายคร่าวๆ ลองมาดูที่ผลลัพธ์ตรงนี้กันนะ วิธีการอ่านการแปลความ discriminant นะครับ ก็คือจะเห็นว่ามี 8 องค์ประกอบตรงนี้ใช่ไหมนะครับ ตัวเลขที่อยู่ภายใต้ตาราง ที่ไม่ใช่ตัวหนาเอียงที่ไม่ใช่ตรงแนวทะแยงตรงนี้นะครับ เอาตัวธรรมดาแบบนี้ก่อนนะครับ ที่เป็นชายธงนี่แหละ ก็คือ correlation นั่นแหละ แต่เป็น correlation ของ latent หรือว่าความสหสัมพันธ์ขององค์ประกอบ ซึ่งก็ใช้เกณฑ์ทั่วไปก็คือจุด8ได้เลย ว่าไม่ควรมีความสัมพันธ์เกินไปกว่านั้น แต่ที่พิเศษก็คือในแนวทะแยงตรงนี้นะครับ เรียกว่าเป็น square root of AVE หรือว่ารากที่ 2 ของ AVE นะ ตรงนี้อาจจะไม่ได้พูดในบทความนี้ หมายถึงในบล็อกนี้นะครับว่า CRAVE คืออะไรนะ แต่ในตัวบทความจริงเนี่ยมีพูดนิดหนึ่งเพื่ออธิบายให้เข้าใจว่าเราจะมีที่มาในการทดสอบคือดูผล CR ด้วย ดูผล AVE ด้วย และเอาไอ้เจ้าผล AVE เนี่ยมาถอดรากหรือว่ามา square root แล้วก็เอามาใส่เป็นแนวทะแยงแบบนี้ แล้วยังไงต่อวิธีการนะครับก็คือให้ดูว่าในแนวตั้งแบบนี้นะครับ ตัว square root of AVE ในแต่ละแนวตั้งในแต่ละคอลัมน์ตรงเนี้ยนะครับ รวมถึงแนวนอนด้วยอย่างเงี้ยนะครับ มากกว่าค่า latent correlation หรือสหสัมพันธ์ขององค์ประกอบหรือไม่ ถ้ามากกว่าแบบเนี้ยแสดงว่าโอเค โอเคหมายความว่าแต่ละองค์ประกอบมีความต่างกันจริง ๆ อย่างที่อธิบายไปเมื่อกี้นะครับว่าตัว discriminant เนี่ยเป็นการทดสอบว่าแต่ละองค์ประกอบมีความเหมือนในตัวมันเอง และมีความต่างระหว่างตัวอื่นหรือไม่ ถ้าค่าตรงนี้ไม่ผ่าน แสดงว่าแต่ละด้านแต่ละองค์ประกอบเนี่ยทั้ง 8 ด้านเนี่ยมีปัญหาอาจจะคล้ายกันมากเกินไป อันนี้ก็ไม่ได้ ถือว่ามันแยกออกจากกันไม่เด็ดขาดนะครับ อ่ะแล้วก็มาส่วนที่ 3 ที่เป็น result ส่วนสำคัญก็คือ second order CFA ก็เป็นการเน้นย้ำแหละนะครับอ่ะพูดเพิ่มนิดนึงทำไมต้องทำ CFA ที่เป็นแบบ second order ด้วยนะครับ เนื่องจากเรามี 8 องค์ประกอบนะครับ มี 8 latent เหล่านี้ ซึ่งในแต่ละ latent เนี่ยก็มีเรียกว่าตัวชี้วัดของตัวเองเนาะ ดังนั้นเนี่ยการที่เรานำเสนอเป็นแบบ second order เนี่ยมันจะกระจาย มันจะเคลียร์นะครับ ให้เห็นว่าใน openness เนี่ยมีตัวชี้วัดอะไรบ้าง ใน self concept มีอะไรบ้าง ใน imaginative learning มีอะไรบ้าง ให้เห็นแต่ละตัวมีตัวชี้วัดอะไร และในทั้ง 8 เนี่ยมันอยู่ภายใต้ SDL หรือไม่ ให้มอง SDL เป็น higher order นะครับคำว่า second order อาจจะเรียกเป็น higher order ก็ได้ ก็จะเรียกง่ายหน่อยเพราะว่า higher คือมีสูงขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะ มันจะเป็น second เป็น third เป็น fourth ก็ได้ได้หมดนะครับ บางที่ก็เรียกเป็น higher order นะครับ แต่ตรงเนี้ยมันมีแค่ 2 order ก็เลยระบุไปเลยว่ามันคือ second order นะครับ ซึ่งผลก็คืออ่ะมีค่า loading ตั้งแต่จุด42 ถึงจุด57 ก็ถือว่าค่อนข้างสูงเกินจุด3นะครับ แล้วก็ p value ผ่านหมดเลยนะ ค่า model fit ต่างๆ ก็ผ่านเกณฑ์หมดเลยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นภาพโมเดลนะครับว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ซึ่งมันก็ CFA มันก็เป็นโมเดลที่ง่ายนั่นแหละ ก็เพื่อสะท้อนให้เห็นว่า SDL เนี่ยประกอบไปด้วย 8 ด้านเหล่านี้ ดังนั้นเอาง่ายๆว่าเวลาเราจะเอาไปใช้เอาไปทดสอบในบริบทอื่นๆ ก็หยิบไอ้ตัวเนี้ยไปใช้ได้เลย มี 8 ด้านย่อยๆ อะไรบ้าง ก็นี่แหละ openness self concept imaginative learning responsibility love of learning creativity นะครับ positive orientation แล้วก็ problem solving ก็เอา 8 ด้านเนี่ยไปคำถามอะไปตั้งคำถามไปถามต่อไปวัดต่อ นั่นเองว่าแต่ละคนเนี่ยมีเรียกว่า self learning เนี่ยของตัวเองเนี่ยมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับ โอเค สุดท้ายแล้วก็สรุปเนาะว่าบทความเนี่ยนำเสนอเรื่องการทดสอบความเป็น SDL บนฐานของ HyFlex Learning สถิติที่ใช้คือ Second Order CFA ผลที่ได้คือสามารถสะท้อนองค์ประกอบทั้ง 8 ด้านได้ แล้วก็สะท้อนการทดสอบการเรียนรู้ด้วยตนเองแบบ SDL ทั้ง 8 องค์ประกอบ ว่ามีความเชื่อถือและนำไปใช้ต่อได้นะครับ โอเค สุดท้ายก็ฝากไว้นะ ใครเรียกว่ามีปัญหาต้องการคำปรึกษาต้องการผู้ช่วย ในการวิเคราะห์ข้อมูลสถิติก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ยินดีช่วยเหลือในด้านนี้นะครับ โอเค ก็ สุดท้ายครับโอเคไปแล้ว นึกถึงสถิตินึกถึงเรานะครับ SmartResearchThai นะครับ แล้วก็คลิปหน้าเป็นเรื่องอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ในทุกช่องทางเลยนะ ทั้ง Facebook YouTube นะครับ รวมถึง TikTok ด้วยอาจจะไม่ค่อยลงน้อยหน่อย YouTube จะเยอะกว่า แล้วก็ในบล็อกก็จะมีมากกว่านะครับ โอเค ก็วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ